ตึงตึงแต่ละแลแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง ตึงตึงตึงแต่ละแลแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง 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 ตึงตึงตึงแต่ละแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง ตึงตึงตึงแต่ละแลแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง ตึงตึงตึงแต่ละแลแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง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  ตึงตึงตึงแต่ละแลแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึงเอ้าทีนี้ เอาเพลงอะไรดี เปิดเพลงให้น้องเต้น เปิดเพลงให้น้องเต้นดีกว่า จ้ะ เอาเพลงอะไรดีเลย พี่มัดครับ หนูจะเอาเพลงอะไร อาจารย์มาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังนะจ้าแล้วมาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังนะจ้าแล้วมาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังนะจ้าแล้วมาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังแล้วมาจ้าจริงจังนะเอา มันมีอารมณ์ร่วมซ้ำ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง